คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตั้มกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆตั้มมีแนวทางหวยฮานอยนะคะสูตรเม็ดเดียวค่ะรวม3นอยงวดประจำวันที่2เดือนเมษามาฝากนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่1กันก่อนนะคะเพื่อนๆ พิเศษนะคะออก094นะคะแล้วก็63นะคะเพื่อนๆ94เราเข้าตรงๆเลยนะคะ เข้าตรงๆวิ่งรูดตัวเดียวนะคะก็คือเลข9เนาะส่วนปกตินะคะเพื่อนๆออก393ค่ะแล้วก็77นะคะ93เราก็เข้าตรงๆนะคะเพื่อนๆ ส่วน VIP นะคะ400แล้วก็93นะคะเพื่อนๆมาอีกแล้วนะคะมา VIP นะคะแล้วก็ปกตินะคะเพื่อนๆ93เนาะ เม็ดเดียววันที่1นะคะปังสุดๆเลยนะคะเริ่มต้นวันใหม่ เดือนใหม่นะคะเพื่อนๆปังนะคะขอให้ปังแบบนี้ ทั้งเดือนนะคะแล้วก็ตลอดไปด้วยเนาะเรามาตามกันต่อของวันที่2นะคะเพื่อนๆสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดตัวเดียวนะคะเพื่อนๆวิ่งรูดเลข5นะคะ วิ่งรูดเลข5มี50ค่ะ51 52 55 56 57 58 59นะคะเพื่อนๆคะชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้นะคะชอบก็ตามนะคะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะต้อมจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะเป็นแนวทางนะคะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะแล้วก็อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ต้อมพารวยนะคะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย